สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มาพี่น้อง วันนี้เมนูนี่เลยพี่น้อง โอ้ย อ่อมกบ อ่อมกบพี่น้องครับผม อ่อมกบสูตรบ่าวยะพี่น้องครับผม ต้องใส่ใบยี่หร่านะครับ นี่สูตรแม่บ่าวยะพี่น้องครับผม สูตรแม่บ่าวยะพี่น้องครับผม ใส่บักเขือ ใส่บวบ ใส่ผักชีลาวหอมๆ พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วนำพี่น้องครับผม แต่ว่าบ่ได้ใส่หลายเลยครับ ย้านมันอืดพี่น้องครับผม ผักกับผักแกล้มบ่มีพี่น้องครับผม นี่คือประดับประดาด้วยผักกาด พาพี่พาน้องลงมือครับผม บ่ต้องระยะห่างพี่น้องครับผม มาพี่น้อง ยับเข้ามา เอิ้นพี่เอิ้นน้อง กินข้าวกินน้ำ โลกโซเชียล โลกออนไลน์ ต่างประเทศ ต่างจังหวัด นี่ พี่น้อง บวบหอมๆ ตอนกบพี่น้อง กินกบระวังกระดูกนะพี่น้อง กบตัวใหญ่ ซื้อมานะครับ ขากบ โอ้ย กบตัวใหญ่ โอ้ อ่อมกบ น่องกบใหญ่ๆ เลย เอา สดนะพี่น้อง ต้นกล้อง โอ้โห ที่สิมากินกบก็ต้องเป็นกบแบบตามสระ โอเคพี่น้องครับผม บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องนะครับ กินอ่อมกบแซ่บๆ พี่น้องครับ ข้าวสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากกินไม่ดีกินไม่สุภาพ ขอโทษขออภัยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปครับ